เรื่องราววิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนล้านนา ในภาคเหนือของประเทศไทย เมื่อมีการจัดการงานศพเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสะท้อนความสำคัญของครอบครัวและชุมชนในชีวิตของคนในภาคนี้ เรื่องราวนี้ได้บันทึกไว้ในการจัดการงานศพของนายสมคิด เขื่อนเพชร อายุ 68 ปีในวันแต่งดาหรือวันเตรียมการ ของชาวชุมชนแม่ข้าวต้มหมู่ที่ 1 ต่อแม่ข้าวต้ม อ.เมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ชีวิตและวัฒนธรรมของคนล้านนาในภาคเหนือของประเทศไทย และความสำคัญของการจัดการงานศพ ในภาคเหนือของประเทศไทย ชีวิตและวัฒนธรรมของคนล้านนามีลักษณะเฉพาะ ที่เน้นความเชื่อทางศาสนาพุทธและความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและชุมชน การจัดการงานศพเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ และเกิดขึ้นในชุมชนอย่างหนักหนา โดยมีลักษณะเฉพาะดังนี้ การบริหารงานศพแบบพุทธศาสนา เมื่อมีการเสียชีวิตในชุมชน ครอบครัวจะจัดการงานศพตามศาสนาพุทธ ซึ่งมีการสวดอภิธรรมศพที่นำโดยพระสงฆ์ ความสำคัญของพิธีการทางศาสนานี้ไม่เพียงแต่ให้การเป็นทางสัญญาณในการนำวิญญาณสู่โลกหน้า แต่ยังเป็นโอกาสให้ชุมชนรวมกันในความอาลัย และบริหารงานศพอย่างมีศีลตลอดระยะเวลา ชุมชนและการรวมกลุ่ม ในวันเตรียมการจัดการงานศพ ชุมชนจะมาช่วยเหลือกันในการเตรียมการ หลายกลุ่มเช่นกลุ่มสวัสดิการของชุมชน กลุ่มสวัสดิการผู้สูงอายุ และกลุ่มสวัสดิการของสตรีแม่บ้าน จะรวมกลุ่มระดมทุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้แก่ครอบครัวของผู้ตาย นอกจากนี้สมาชิกในชุมชนจะเสียสละเวลางดการทำงาน เพื่อช่วยเหลือกันในการจัดการงานศพตามความถนัดของตนเอง ที่สำคัญได้เกิดความร่วมมือและความสามัคคีของคนในชุมชน การจัดการงานศพไม่เพียงแต่เรื่องของการสวดอภิธรรมต่อการตาย และบริหารงานศพเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่ชุมชนรวมกันในความเชื่อสร้างความสามัคคี และความสามารถในการช่วยเหลือกัน นอกจากการแสดงความเสียใจต่อการตาย มันยังเป็นโอกาสในการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนอีกด้วย วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนล้านนาในภาคเหนือของประเทศไทย ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของความร่วมมือ ครอบครัว ศาสนา และชุมชน ในชีวิตของพวกเขาการจัดการงานศพไม่เพียงแต่เรื่องของการสวดอภิธรรม แต่ยังเป็นบทบาทสำคัญในการรักษาและสืบสานวัฒนธรรม และความร่วมมือในชุมชนของพวกเขา ความตายคือสิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่ควรจะใช้มันเป็นกำลังใจในการมีชีวิตที่แท้จริง